สีม่วง
สีม่วงสีสดยัง
ข้างในออกสีชมพู
อันนี้กะเพราเนื้อสับนะคะเจ็ดสิบบาทเนาะ
เอ้า
ส่วนอันนี้เป็น
ไหนมองเห็นไหม
น่าจะเท่ากัน
กะเพราทะเล
งั้นเราไปเดินหาบ้านลองก่อน
เจ็ดสิบบาท
อืมพออาหารมาค่อย
ให้ดูปริมาณนะคะ
ค่อยไลน์ไป ไป
ส่วนนี้ตำข้าวโพดไข่เค็มน่ากินมากจ้า
เราไปหา
สำหรับมื้อแรกเนี่ยก็จะสั่งเป็นพวกอาหารตามสั่งมาเนาะ ราคาก็ไม่ถูกไม่แพงนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าบางเมนูมันได้น้อยเกินไปค่ะ ถ้าจะเพิ่มราคาแต่ให้ปริมาณที่มากขึ้นก็จะดีกว่าค่ะ อันนี้คืออาหารนะที่สั่งชุดหมูรวม
อ๋อไมโครเวฟละลายน้ำแข็ง
สามร้อย มันก็จะได้หมูเนี่ยเท่านี้หนึ่งถาด น้ำจิ้มสอง สามสี่ น้ำจิ้มสี่ชุด แล้วก็มีผัก แล้วก็มีเนย อาจจะเป็นเนยผสม ประมาณนี้จ้ะ อันนี้คือตำปูปลาร้านะจ๊ะ อย่างเรานี่คือขาดไม่ได้เนาะ อ่ะ เตาพร้อมแต่ว่าด้วยความที่เราต้องการกินหน้าบ้านอ่ะ กินหน้าบ้านอ่ะ มันก็เลย ไม่ได้มีเตาที่แบบพร้อมไง
ไม่มีเส้นไม่มีอะไร
มีเส้น แม่จูนอยากได้ไหมสั่งเพิ่ม นี่อาหาร
ก็ลืมหรือเปล่า แต่ใครอยู่ปอแม่แบบ
เนาะ ก็นี่ หอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ชุดนี้ร้อยยี่สิบบาท อืม อร่อย ไม่รู้ สำหรับมื้อเย็นเนี่ย ถ้าใครไม่อยากลงไปนั่งทานในส่วนของแคมปิ้งด้านล่าง ก็สามารถสั่งให้เขาเอากระทะไฟฟ้ามานั่งทานที่ระเบียงหน้าบ้านพักได้เลยนะคะ สำหรับที่รีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีป้ายติดไว้เลยนะว่าห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มจากภายนอกเข้ามานะคะ ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยปรับ สองหมื่น บาทเลยนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้น เพราะว่าแม่ก็มีติดไส้กรอกมาแพ็คเล็กๆ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบเบาๆนิดหน่อย ซึ่งก่อนที่จะกินเนี่ยแม่ก็ได้ไปถามแล้วก็แจ้งเขาแล้วนะว่าแม่มีนี่มานะจะปรับหรือเปล่า เขาก็ใจดีนะบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าแม่ก็สั่งอาหารของเขาอยู่แล้ว ยังไงใครมาเที่ยวที่รีสอร์ทแล้วก็อุดหนุนทางรีสอร์ทด้วยนะจ๊ะ
ลิ้นจี่กุหลาบใช่ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลไปหาของเล่นสิครับ
สุดหล่อ หล่อจังเลยครับ หล่อจังเลยลูก
ไปนั่งกันเลย
หล่อจัง
ค่ะสำหรับมื้อเช้าเนี่ยก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงนะ ตรงเรือนกระจกนี่เลย ใกล้ๆกับทางเข้าเนาะ ซึ่งมีอาหารไม่เยอะอะไรนะ เป็นเบสิกทั่วไปก็จะเป็นพวกข้าวต้มหมูแล้วก็ขนมปังปิ้ง ทาเนย นมข้นอะไรประมาณนี้ค่ะ มีกาแฟให้นะ แต่เป็นกาแฟ ทู in วัน จ้า สำหรับขนมปังเนี่ยแม่ว่ามันเหมือนขนมปังปลาไปหน่อยเนาะ แล้วก็มีพวกนมข้นรสต่างๆดีเลย มีให้เลือกหลายแบบนะ มีมาการีนเอาไว้ให้ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีแยมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้เนยสดน่าจะดีกว่า หรือมีพวก ผักนะ สลัดผักอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเอาไว้เพิ่มเนาะ กินเช้าๆมันก็จะได้รู้สึกดีกับสุขภาพนิดนึง
ชื่นใจไหม ชุ่มคอไหม
สงสัยว่าไม่อ่านแบบนั้นแล้วมั้ง
ข้าวต้มหมูอร่อยค่ะ ใส่ขิงเยอะๆ กินแล้วสบายท้องสุดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เดินไปกินกาแฟต่อนะ ซึ่งกาแฟสำหรับอาหารเช้าที่เขาเตรียมไว้เนี่ย มันมีแต่แบบ ทรี in วัน เนาะ มีครีมเทียมแม่กินไม่ได้นะ ก็เลยต้องเดินไปร้านกาแฟด้านหน้านะจ๊ะ ต้องกินกาแฟสดค่ะ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ เอา มีอเมริกาโน่น้ำผึ้งไหมคะ เอาอเมริกาโน่น้ำผึ้งที่หนึ่งค่ะ เอาหวานน้อย
ค่ะออกมาดูบรรยากาศด้านนอกกันบ้างนะคะ นี่มีเก้าอี้หวายไว้ให้นั่งด้วยนะ น่านั่งดีเหมือนกัน แดดยามเช้าเนี่ยส่อง เข้าหน้าเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปบนชั้นสองของที่ร้านนะคะ เพราะว่าร้านกาแฟเนี่ยมีสองชั้นเนาะ นี่เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูวิวกันเลย ขึ้นมาปุ๊บก็เจอน้องเหมียวปั๊บเลยค่ะ สำหรับวิวชั้นสองเนี่ยก็ตกแต่งแบบน่ารักดีเหมือนกันนะคะ เป็นมุมถ่ายรูปได้เลย มองไปก็จะเห็นทั้งวิวถนนเนาะ แล้วก็วิวด้านในที่เป็นสวนศิลปะค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยแดดร้อนอย่างนี้ทั้งวันนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ดูจนถึงท้ายคลิปนะ ถ้ายังไงดูแล้วเนี่ย จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ